สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมเป็นอีเวนต์ตัวละครนะ ชื่อว่า อีโว ไกอา นะครับผมวิธีการตามหานะครับผมก็จะมีตุ๊กตาเฮล่า A นะครับตามหาสองชิ้นนะแล้วก็ตุ๊กตาฮาเดสนะครับสองชิ้น ตุ๊กตาโพไซดอนสองชิ้นนะครับผมเพื่อแลกเป็น S ตุ๊กตาซุสนะ สะสมซุสนะครับครบห้าใบนะครับผมแลกเป็น อีโว ไกอา นะครับผมแล้วก็มีเป็นเวอร์ชั่นตำนานด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เติมนะ แล้วก็มี costume มาขายด้วยนะครับผม costume ไกอา เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ของน้องกันดีกว่านะครับว่า skill เป็นยังไงบ้างไกอา ร่าง อีโว นะครับผม เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนกุหลาบนะครับในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันเมื่อไม่แสดงผลบวกสิบนะครับและเมื่อตก landmark ของฉัน หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์ โอกาสควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผม อีก skill หนึ่งนะครับเมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้าง เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark โดยจ่ายค่าผ่านทางโดยจ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างของ landmark นะครับ เมื่อมาตกในพื้นที่ของฉันนะครับรับ marble คืนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะครับ และใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของตัวเองโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันทีและย้ายนะครับผม ก็ skill ของตัว อีโว ไกอา ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับมาในร้านค้าลูกอมดาวนะ นี่นะครับผม อีโว หนูยิ้ม Summer S บวกนะครับผมใช้ร้อยอมดาวนะอย่าลืมมาแบบ มาแลกกันนะครับผม แล้วก็จะมี เป็นอันนี้นะครับ login นะสุขสันต์วันครบรอบแปดปีนะครับผม login ทุกวันรับรางวัลนะครับผมรับไปเลย นี่นะครับ login ยี่สิบแปดวันนะ แล้วก็จะมีเล่นนะครับผม เล่นแผนที่รูท็อปเมิร์ดแลนด์นะครับห้าสิบครั้งนะครับผมก็จะมีได้สิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งสี่สิบครั้งห้าสิบครั้งนะครับผมก็จะได้เป็นตั๋วนะสุ่มจี้ต่างๆนะครับผม แล้วก็มีอันล่างนะครับผมมีเป็นส่ง cover ทองนะจะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับอีเวนต์ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ